กรกฎจ้า สื่อนำโชคแล้วก็โชคลาภ โชคลาภและสื่อนำโชคของชาวกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ หนึ่งเลขเก้านะคะ คือสื่อนำโชคของคุณนะคะ มาดูนะคะ ใบที่สองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถึงจะมีโชคนะ อ่ะ ใบที่สาม มีโชคจากเด็กไร้เดียงสาหรือรถยนต์ที่คุณนั่งทุกวันนั่นแหละเนาะนะคะ สื่อนำโชคของคุณนะ ที่แน่ๆคุณมีโชคนะ ชาวกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ เก้า สอง หนึ่ง เก้า นะคะ เลขมงคลของคุณนะคะ สื่อนำโชคนะ วิธีทำบุญเสริมดวงคือนะคะ อ่า สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิไถ่ชีวิตโคกระบือบ้านพักเด็กนะคะทำบุญกับเด็กด้อยโอกาสเนาะนะคะ แล้วก็ถวายผ้าไตรจีวร ทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เป็นการเสริมโชคเสริมลาภของชาวกรกฎในสัปดาห์นี้นะคะ ขอให้คุณมีโชคมีลาภนะคะ เลขมงคลนะคะ อ่า เก้า สอง หนึ่ง เก้า นะคะ ทวนอีกรอบนะคะ วิธีทำบุญเสริมดวงก็คือนะคะ อ่า ทำบุญกับบ้านพักคนชรา เด็กด้อยโอกาส ไถ่ชีวิตโคกระบือ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายพระไตรจีวรนะคะ คุณมีโชคมีลาภนะคะ สื่อนำโชคก็คือเด็กไร้เดียงสารถยนต์ที่คุณนั่ง เลขเก่าเลขซ้ำนะคะ เลขที่เคยออกไปแล้วตามนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่นะคะ ชาวกรกฎนะ เก้า สอง หนึ่ง เก้า จ้ะ โชคดีนะ